ขุดสนั่นคำใบ้ศรีอโยธยา เฉลยอักษรย่อพระเอกต่อเต่านางเอกพอพานย้ายอยู่บ้านด้วยกันแล้ว มีเรื่องให้บรรดาขาเผือกได้เมาส์กันทุกวันค่ะ ล่าสุดเพจ ซี ทู ก็ได้มีการแชร์บทความเรื่องพระเอกนักร้องต่อเต่าซุ่มเงียบใช้ชีวิตคู่ อยู่กินกับนางเอกพอพานออกมา โดยข้อความที่โพสต์ก็ระบุว่า ชีวิตคนเราว่ากันว่าบางครั้งคนคำนวณก็มีอาจสู้ชะตาฟ้าลิขิตได้ บางคู่ต่อให้เจอเจอผ่านเรื่องราวหนักหนาสาหัส ไม่คิดว่าจะมาลงเอยกันได้ แต่ถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วที่จะต้องมีโอกาสได้เจอกันเข้าสักวัน ไม่ต่างอะไรกับคู่นางเอกพ่อพานกับพระเอกต่อเต่า ที่ตอนนี้กำลังหวานชื่นกันอยู่แบบเงียบๆ สำหรับนางเอกพอพานต้องบอกว่าชีวิตของเธอเจอดราม่าสารพัด ถูกติฉินนินทาว่าเป็นเมียน้อยก็เคยมาแล้ว แต่งงานก็เคยมาแล้ว หรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตที่ทำให้ชีวิตต้องเฉียดคุก เจ้าตัวก็ผ่านมาแล้ว ตรงข้ามกับพระเอกต่อเต่าที่ดูเหมือนว่าทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปซะหมดทั้งงานแสดงการเป็นนักร้องและผู้บริหาร หรือแม้กระทั่งชีวิตรักกับภรรยานางแบบดังที่คบหากันมานานกว่า สิบ ปี ว่ากันว่านางเอกพอผ่านกับพระเอกต่อเต่า มารู้สึกถูกชะตากันหลังมีโอกาสได้ร่วมงานกันนานแล้วตั้งแต่สมัยศรีอโยธยา เอ้ย ตั้งแต่หลายปีก่อน เพียงแต่ในช่วงเวลาดังกล่าวฝ่ายชายไม่อยู่ในสถานะที่จะทำอะไรได้ ทั้งสองก็เลยทำได้แค่รู้สึกใจบอกว่าใช่เท่านั้นแต่หลังจากทนเสียงเรียกร้องของหัวใจไม่ไหวในเวลาต่อมาฝ่ายชายก็ได้ตัดสินใจขอหย่ากับภรรยานางแบบ และพยายามปิดเรื่องนี้ไว้เงียบๆ หลังเคลียร์ตัวเองเสร็จแทนที่ทุกอย่างจะเดินหน้า ปรากฏว่าครอบครัวนางเอกพอพานต้องเจอปัญหาชุดใหญ่จนฝ่ายชายเองต้องวิ่งเข้ามาช่วยเหลือ กระทั่งถึงตอนนี้เมื่อต่างฝ่ายต่างมีอิสระไร้พันธะแล้ว ทั้งสองจึงตัดสินใจใช้ชีวิตมีความสุขด้วยกัน ในบ้านย่านนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายก็คงต้องยินดีกับทั้งนางเอกพอพานและพระเอกต่อจริงๆ และหวังว่ารักของทั้งสองในครั้งนี้จะยืนยาว แหมอ่านแล้วนึกถึงใครบ้างไหมคะเนี่ย